อันที่สองอ่ะ ก็มันมีให้เลือกวิดีโอเห็นไหม
สะออนหลาย พ้อเห็ดผีหลอกโคก เงือดหลาย เอาผู้จิ้มก็จิ้มเข้าไปติล่ะนี่ ผู้จิ้มก็จิ้ม ผู้แงะก็แงะ
โอ้ย ดอกบักงามเลย
เห็ดหยังนะ
มาเด้อ เห็ดปวก
เห็ดปวก
เห็ดปวกจ้า
โอ้ พุ่นน่ะ
มา มา พี่เด้อจ้า
อ่อนซ้อนสาดเด้เนาะ
เอาก็เอา
เอาเก็บ เอาเก็บเลยจ้า เดี๋ยวไปรับลูกบ่ทัน
อันบ่แม่นหยังเด้ ลางบอกรถตู้ไว้แล้วว่าบ่ต้องมาฮับเหนือ 4 โมงนั่นน่ะ เหนือสิกลับกับน้องกับพ่อกับแม่มารับ
เออ จ้า จ้า
อันนี้ก็กองไว้ล่ะ อย่าเหยียบก็แล้วกัน
รอบที่แล้ว
คนเฮาน่ะเนาะ คนดวงดีไปขี้ก็พ้อเห็ด คนดวงซวยไปเก็บเห็ดก็พ้อขี้ คือว่าหั่นล่ะ เอ้า
ก็เลยสิได้ยอดวิวย้อนว่านี่ล่ะ
กะจังว่า
ป้าด มีแฮงเก็บ
จุ่มเดียวพอจบเนาะ
จบเลย
โลเท่าไหร่ 300
โอ้ย 400 แล้วจ้ะ
ที่จริงแล้วน่ะบ่แม่นพระเอกนางเอกตัวจริงดอกจ้า สามคนนี่ พู้นจ้า พระเอกตัวจริงกำลังย่างมาจ้า
มาหาเห็ดก็ได้เห็ด